เพราะว่า ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดแบบนึกถึงเนื้อเพลงไม่กลัวแล้วเราเห็นทุกคนอยู่ข้างๆเนี่ย ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวแค่ไหนอ่ะขอแค่มีเธอ
อืมโอ้
จึ๊บจึ๊บ
เหมือนตรงนี้พี่เขาใช้ซ้อมไว้พูดวันแต่งงานเขาอะยังไงไม่รู้ เหมือนเขาเขียนคิวไว้
จะโหก็ได้นะครับ
สักท่อนหนึ่งได้ไหมสักท่อนหนึ่งน้องๆหรือพูดออกมาก็ได้อะแต่ถ้าร้องได้ก็ดีเพราะทุกคนไม่มีใครอยากได้ยินเสียงพี่จ๊อบร้องบ้างอะ
ให้ผมร้อง
คือมันมหัศจรรย์พอๆกับ เห็นการชกของบัวขาวอะครับ ความรู้สึกของเสียงที่ร้องออกมาเนี่ยตอนนี้
ผมกลัวเขาจะไม่ฟังเพลงนี้กันนะสิครับ
อุ้ยเขารู้ว่าพี่มือกลองไง แล้วพี่ร้องพอพี่ก็คงไม่ตีกลองอ่ะ หันหลังไหมหันหลังมองทางนู้นมันมองนี้ตื่นเต้นไงหันหลังมอง
ไม่ว่ามันจะร้อนจะหนาวแค่ไหน ขอให้มีเธอ อยากให้เธออยู่ให้เธออยู่แม้จะท้อแค่ไหน แค่ได้เห็นเธอยืนอยู่ตรงนี้ ไม่กลัว
โอ้โห